สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาลองเล่นนะครับระบบแอปพลิเคชัน และก็ระบบของทางเจ้าตัว Xpeng นะครับตัว จี หก ตัวนี้นะครับอันนี้คือเป็นแอปพลิเคชันนะครับหน้าเป็นแบบนี้เลยนะครับ base ของเขาเป็นแบบนี้เลย สามารถที่จะปรับอย่างนี้ได้นะครับ คือตัวนี้มันสามารถเลื่อนมาได้เห็นไหมฮะสามารถเลื่อนได้ อ่ะเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างในตัวนี้อ่ะหลักๆก็มีตรงแค่นี้นะครับหลักๆเลยนะครับจะมีเป็นแอปพลิเคชัน นะครับมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศาเห็นไหมครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเพลงนะครับก็คือเราสามารถเลือก setup แล้วก็อาจจะพ่วง Spotify หรืออะไรอย่างเงี้ยเข้าไปได้นะครับ แล้วก็การตั้งค่าของตัวรถยนต์นะครับจะเป็นตัวนี้เลยนะครับทุกคนก็สามารถที่จะคลิกตรงนี้ได้ทุกครั้งที่การตั้งค่า เวลาคลิกเข้ามาแล้วมีอะไรบ้างนะครับด้านข้างเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะก็จะมีในส่วนของรถยนต์นะครับพี่ดูได้เลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนี่ต่างๆนานา ลูกค้ามาเล่นง่ายมากเพราะว่ามันเป็นภาษาไทยนะครับหมวดต่างๆรักษาตรงนี้ได้เลยนะครับต่อมานะครับเป็นหน้าต่างประตูนะครับฝาครอบตัวชาร์จนะครับการปรับกระจกนะครับการปรับฝาท้ายนั่นนี่โน่นได้หมดนะครับการตอบสนองการล็อกจะเอาแบบกระพริบอย่างเดียวไหมกระพริบบวกแต่หรือว่ากระพริบบวกสัญญาณเสียงก็ทำได้นะครับเห็นไหมการตอบสนองการล็อกตรงนี้ก็มีให้ลูกค้าดูได้ตลอดเลยนะครับต่อมาระบบไฟส่องสว่างนะครับระบบไฟส่องสว่างก็คือตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็จะมีระดับความสูงของไฟหน้านะครับต่ำกลางสูงแล้วก็สูงที่สุดนะครับการนำทางของไฟหน้านะครับมีเหมือนกันครับเปิดปิดต่างๆนานาหรืออัตโนมัติเงี้ยเราทำได้เลยนะครับสามารถที่จะเลือกได้หมดระบบสูงอัตโนมัตินะครับระบบเปิดไฟส่องสว่างค้างหลังจากล็อกรถก็ทำได้เห็นไหมฮะง่ายมากค้างจะค้างกี่นาทีก็เลือกเอานะครับว่าเราชอบแบบไหนนะครับต่อมานะครับเป็นเบาะ เบาะก็จะมีนะครับการปรับตำแหน่งเบาะนี่เห็นไหมฮะเราสามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาปรับสูงต่ำอะไรยังไงอย่างเงี้ยเลือกได้เลยนะครับเห็นไหมพอเราปรับตรงนี้ปุ๊บเขาก็จะที่ตัวเบาะที่ตัวเบาะลูกค้าเขาก็จะเอนเอนให้เลยนะครับแต่เราเอากลับมาที่เดิมก่อนนะฮะต่างๆนานานะฮะ นี่มีหมดเลยนะครับแล้วก็ตัว ตัวนี้ไปลองเล่นดูนะครับสามารถเล่นได้หมดเลยนะครับต่อมานะครับจะเป็นโหมดของการขับขี่นะฮะก็จะมีโหมดประหยัดอ่าโหมดประหยัดตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นโหมดของการปกติโหมดสปอร์ตนะครับแล้วก็กำหนดเองอ่านะฮะ แล้วก็เลือกเอาเป็นกำหนดเองไปแล้วกันเนาะการใช้งานทั่วๆไปนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเป็นตัว assist นะครับมีอะไรบ้างช่วยในการขับขี่อยู่ตรงนี้หมดเลยการแจ้งเตือนขณะขับขี่นั่นนี่โน่นนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเลือกได้เลย นะต่อมาก็เป็นระบบการช่วยเหลือผู้ขับขี่อีกจุดหนึ่งนะครับมีอ่า X Pilot นะครับและการช่วยเหลือต่างๆนะครับความไวในการเตือนนะการชนด้านหน้าพวกนี้มีหมดเราจะแบบไหนกลางต่ำสูงได้เช่นเดิมนะครับผมแล้วก็การเริ่มการช่วยเหลือการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางต่างๆนะครับได้หมดเลยนะครับเพราะว่าแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยมีเยอะมากแล้วก็ลองไปเล่นดูนะครับลูกค้าเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยบอกได้เลยว่าความถนัดไม่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดเป็นภาษาไทยแบบนี้เราอ่านเราเข้าใจง่ายมากๆนะครับของระบบ Xpeng นะฮะแล้วก็ระบบการสั่งงานด้วยเสียงลูกค้าสามารถเฮ้ย Xpeng อย่างเงี้ยได้เลยแล้วตั้งให้ให้เขาใช้งานได้เลยนะครับและ